ผมเคยซื้อรถปีละ2คันแต่มาถึงรัฐบาลนี้ผมขายรถปีละ2คันเหมือนกัน
เมื่อภาครัฐออกมาตรการล็อกดาวน์แคมป์ต่างๆทำให้มันมีปัญหาลูกโซ่ก็คือในเมื่อล็อกแคมป์ใหญ่ๆผู้รับเหมาหยุดพวกผมกลุ่มหกล้อก็ไม่มีรายได้ไม่มีการจ้างงานใดๆทั้งสิ้นแล้วผมจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่างวด
ประยุทธ์ออกไป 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 ประยุทธ์ออกไป
ภาพที่คนเห็นนี่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าผู้นำดีการเมืองดีบริหารเป็นจัดการเป็น
ผลกระทบกับเรานั้นคือไม่มีงานไม่มีเงิน งานจ้างไม่มีลูกน้องต้องจ่ายค่าน้ำมันต้องซื้อข้าวต้องอยู่ข้าวต้องกิน สิ่งที่ผู้นำทำตอนนี้คือโง่มากเง่าสักหลาดเต่าล้านปี
ล่าสุดมีมาตรการออกพักชำระหนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายเงินต้นแต่ทางรัฐไม่ควบคุมถึงพวกไฟแนนซ์พวกสินเชื่อต่างๆทางไฟแนนซ์ต่างๆไม่เอื้อไม่มีการผ่อนปลนทางไลน์ก็ให้จ่ายตามปกติไม่มีการจ้างงานพวกผมก็ไม่มีรายได้ไม่มีรายได้แล้วผมจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่างวดไม่หนีไม่มีไม่จ่าย
ตอนนี้ผมแทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว พวกผมทำงานเกี่ยวพวกนี้มารุ่นนี้ผมรุ่นที่3ไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นทำมาหากินได้ตลอดไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงผู้นำท่านนั้นๆก็สามารถที่ผ่านมาได้พาพวกคนผ่านมาได้ตลอดมางวดเนี่ยเหมือนคนที่มีคำสั่งสั่งแล้วสั่งแล้วสั่งเลยไม่สนใจว่าใครจะเป็นยังไงจะเอาตัวไว้ก่อนรักษาตัวเองรักษาเก้าอี้ไว้แค่นั้นคนอื่นจะเป็นยังไงไม่เกี่ยวคนที่พวกเขาเท่านั้นที่รับได้อยู่ได้แล้วตอนนี้พอสั่งปิดไซต์งานปิดอะไรหมดผมไม่มี